สวัสดีครับ ผมบิ๊กปฐมพลครับ
ผมณัฐณัฐวุฒิครับ
พบกับเราสองคนได้เป็นประจำในรายการ SET UP ติวเข้มทุกเรื่องการลงทุน รายการที่จะคุยเกี่ยวกับสาระการลงทุน วิธีการลงทุน แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะครับ ในซีรีส์นี้ก็ดำเนินมาถึงตอนที่ สอง แล้วนะครับ เป็นเรื่อง Quantitative Tightening หรือว่า QT นะครับ ขั้วตรงข้ามของ QE คืออะไร น่ากังวลไหมนะครับสำหรับในตอนที่แล้วนะครับ เราก็ได้เท้าความไปถึงที่มาของก่อนการทำ QT นะครับ QT นั้นเป็นเครื่องมือในการ landing ของเครื่องมือที่เรียกว่า QE ซึ่งกระทำโดยธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ ในการเพิ่มสภาพคล่องเข้ามาช่วยพยุงเศรษฐกิจในภาวะที่เศรษฐกิจของสหรัฐอ่อนแอนะครับ การใช้หลักๆที่ผ่านมาเนี่ยเคยใช้ใน สอง ช่วงนะครับ หนึ่ง ก็คือ Hamburger Crisis เมื่อปี สองพันแปด นะครับ แล้วก็รอบที่ สอง ก็คือ COVID Crisis ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้การใช้ QT ซึ่งกำลังเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างร้อนแรงในปัจจุบันเนี่ยก็ได้ใช้ไปแล้ว หนึ่ง รอบนะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด ถึงประมาณปี สองพันสิบเก้า นะครับ เพื่อเป็น landing สำหรับ QE ในรอบ QE หนึ่ง ถึง QE สาม สำหรับการแก้สถานการณ์แฮมเบอร์เกอร์นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาลงเนื้อหานะครับว่า ในการใช้ QT ในรอบนี้เนี่ยเหตุใดนะครับ ถึงเวลาที่ต้องใช้แล้วนะครับ แล้วก็การดำเนินงานของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะดำเนินอย่างไรนะครับ ตอนนี้แล้วเราบอกว่ามันไม่เหมือนกับ QE นะครับ QE เนี่ยพิมพ์เงินมาซื้อสินทรัพย์นะครับ ผลักดันราคาสินทรัพย์ขึ้นไปนะครับ แต่ในการทำ QT เนี่ยมันไม่ใช่แค่การขายสินทรัพย์ออกไปเฉยๆนะครับ วิธีการจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะครับ
ครับก็ในส่วนของตัว QT ในรอบนี้เนี่ยเราจะมาซูมรอบนี้กันโดยเฉพาะเลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ย QT ก่อนที่จะมาเป็น QT ในรอบนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างต้นสายปลายเหตุที่จะทำให้ตัว QT ถูกหยิบมาใช้นั้นมันเกิดจากอะไรนะครับก็เราขอย้อนนะครับกลับไปในช่วงการใช้ QE ที่สี่ครั้งที่สี่นะครับในครั้งสุดท้ายเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเป็นการเกิดการระบาดของตัวโควิดนะครับทำให้ตัวของเงินเฟ้อของทางสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะครับจากเส้นในชาร์ตนี้ครับเส้นสีดำนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวเงินเฟ้อสหรัฐนะครับก่อนที่จะเกิดช่วงโควิดนั้นมีการวิ่งอยู่ในกรอบประมาณ สองถึ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นกรอบเป้าหมายที่เฟดตั้งเอาไว้นะครับก็พอเกิดโควิดขึ้นนะครับเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวเริ่มได้รับผลกระทบนะครับทำให้ตัวเงินเฟ้อนั้นปรับตัวลดลงมานะครับจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเฟดก็เริ่มกังวลแล้วครับว่า สถานการณ์โควิดนั้นจะทำให้ตัวเงินเฟ้อที่เขาปลุกปั้นขึ้นมานั้นเริ่มได้รับผลกระทบ
ใช่ครับขณะเดียวกันเนี่ยในของฝั่งเศรษฐกิจเองก็ตามนะครับก็ได้รับผลกระทบนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าจำกันได้นะครับปรับลดลงไปนะครับจาก
จึง
หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยลงไปเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็สะท้อนทั้งภาพเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ภาวะเงินตึงตัว
ครับ
ที่สะท้อนไปยังเงินเฟ้อที่ฝืดเคืองเช่นเดียวกัน
ครับจึงหยิบนโยบายตัว QE เข้ามาใช้นะครับซึ่งความกลัวในช่วงนั้นจึงทำให้ QE ในรอบรอบที่สี่เนี่ย ไม่จำกัดวงเงินนะครับก็คือเข้าซื้อค่อนข้างเยอะเลยนะครับทำให้ตัวของเฟด balance sheet ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ระยะเวลาสี่เดือน
ใช่ซึ่ง Fed Balance Sheet เนี่ยเราได้กล่าวไปในครั้งที่แล้วนะครับว่ามันเป็นตัวสะท้อนการเพิ่มสภาพคล่องหรือว่าลดสภาพคล่องในระบบโดยธนาคารกลางสหรัฐนะครับกลไกของเขาเนี่ยก็คือการพิมพ์แบงค์ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆนะครับอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเวลาเขาซื้อเนี่ยเขาก็บันทึกเข้ามาในงบดุลก็จะเห็นใน Fed Balance Sheet นี่เองนะครับ
ครับ
ปรับขึ้นมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับอย่างที่เราบอกไปว่าการอัดฉีด QE เนี่ยหรือวงเงินเข้าสู่ระบบเนี่ยมันทำให้ราคาสินทรัพย์แทบทุกอย่างเลยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่เฟดอัดฉีดวงเงิน QE เข้ามาค่อนข้างมากนะครับทำให้ราคาสินทรัพย์นั้นปรับพุ่งขึ้นแรง
อืม
ในแทบจะทุกตัวนะครับก็ผลนะครับตัวของเงินเฟ้อนะครับก็เริ่ม กลับขึ้นมา rebound ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นไปตามที่เฟดตั้งใจไว้เพียงแต่ว่าการ rebound ของเงินเฟ้อในครั้งนี้เนี่ย ดัน ฉุดไม่อยู่
เพลินไปหน่อย
<laughs> ไม่หน่อยฉีดค่อนข้างเยอะทำให้เงินเฟ้อเริ่มไต่ระดับขึ้นจาก ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยขึ้นมาจนถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและณวันนี้ที่เราอัดกันอยู่เนี่ยขึ้นไปถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งค่อนข้างจะสูงมากนะครับก็
ใช่
มีความกังวลนะครับเรื่องของการใช้นโยบายของการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปในรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นต้นเหตุต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวเงินเฟ้อนั้นปรับขึ้นมาแรง
ใช่เพราะว่าถ้าเงินเฟ้อเป้าหมายของเขาเนี่ยมันจะแถวๆสองถึงสองจุดห้า
ครับ
โซนนั้นเท่านั้นเองนี่ เจ็ดจุดห้า เข้าไปแล้วนะครับค่อนข้างสูงเชียวเดียว
ใช่ครับ จึงทำให้เฟดนั้นเริ่มชะลอในเรื่องของการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบนะก็ชะลอวงเงิน QE นะครับซึ่งคำนิยามในการชะลอวงเงิน QE เนี่ยมันก็คือการใช้ QE Tapering
อ่า QE Tapering นะครับก็คือ QE เนี่ยเขาซื้อนะครับเดือนหนึ่งซื้อเท่านี้เท่านี้ taper ก็คือลดวงเงินการซื้อลง
ซื้อน้อยหน่อยนะค่อยๆทยอยลดลง
อ่า ลดอัตราการอัดฉีดเข้าระบบลงไป
ครับจนก้อนสุดท้ายนะครับที่อัดฉีดวงเงินเข้าไปหรือการทำ tapering ในเดือนสุดท้ายนี่เกิดขึ้นในเดือนมีนาของปีนี้เลยนะครับทำให้หลังจากเดือนมีนานั้นไม่มีเงินที่อัดฉีดเข้าสู่ระบบหรือไม่มี QE แล้วนะครับ ผลก็ผลของมันคือตัวเงินเฟ้อเองนะครับก็ยังลงไม่ได้อย่างที่เฟดตั้งใจไว้ถึงแม้จะไม่มีการอัดฉีดตัวของสภาพคล่องเข้าไป
ครับ
นะครับจึงนำมาสู่นโยบายอีกหนึ่งตัวนะครับหรือการดึงสภาพคล่องออกจากระบบหรือที่เราเรียกกันว่าตัวของ QT
อ่าซึ่งในพฤหัสที่แล้วเนี่ยก็เพิ่งประกาศ
ประกาศเลย
roadmap ออกมานะครับว่าในช่วง
ครับ
สาม เดือนแรกเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับก็จะเริ่มมีการทำ QT เนี่ยเดือนละ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับพอถัดไปครบ
ครับ
สาม เดือนเดือนที่สี่เนี่ยก็จะมี maximum cap นะครับที่ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อเดือนนะครับที่จะดูดเงินออกจากระบบ
ใช่ครับ ครับผมก็จริงๆแล้ว QT อย่างที่พี่บิ๊กเคยพูดกันไปนะครับว่าตัว QT นี้เนี่ยมันไม่ได้เคยเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับมันเกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในช่วงประมาณปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับครั้งนั้นเนี่ยวงเงิน QT เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อ balance sheet เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นคือ QT ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ครับซึ่งตรงนี้ก็มาถึงตรงที่เราเคย อุบไว้นะครับว่าวิธีการทำ QT เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับ QE ไปซะทีเดียวนะครับ
ครับ
QE พิมพ์เงินมาแล้วก็เข้าไปซื้อพันธบัตรเลยนะครับ QT เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการขายออกไปตรงๆนะครับ
ครับ
โดยธรรมชาติของพันธบัตรนะครับมันมีครบกำหนดไถ่ถอนขึ้น
อืม
นะครับธรรมชาติเนี่ยก็คือทุกๆเดือนเนี่ยพวกตราสารที่เป็นพันธบัตรที่ทางธนาคารกลางสหรัฐได้เคยซื้อเอาไว้เนี่ยมันจะครบกำหนดไถ่ถอนนะครับมันก็คือเงินมันก็จะคืนเข้ามายังธนาคารกลางสหรัฐนั่นแหละในระยะเวลาที่มันไม่ใช่ QT เนี่ยเขาจะทำการนำเงินก้อนนั้นเนี่ย
ไปซื้อคืน
reinvest อ่ากลับเข้าไปซื้อในระบบเหมือนเดิมเพื่อคงปริมาณสภาพคล่องในระบบไว้
ครับ อืม
ไม่ให้มันหายไป
ครับ
นะครับ
นั่นคือช่วง
นะ
QE นะ
ใช่ในช่วงที่ QE นะครับ
แล้วช่วง QT
ในการทำ QT นี้เองง่ายๆนะครับก็แค่ว่าเวลามีเงินคืนเข้ามานะครับเขาก็ไม่กลับไปซื้อ
ครับ
ตรงนี้ก็เสมือนกับว่าสภาพคล่องในระบบมันได้ลดลงไป
ครับก็คือปล่อยให้หมดอายุโดยที่ไม่กลับเข้าไป
นะครับจากเดิม
reinvestment ใหม่เงินออกมาแล้วก็ออกเลยนะครับอันนั้นคือ
ใช่ครับ ใช่
QT นะครับจากการที่ไม่จำเป็นจะต้องขายเสมอไป
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างสมมุติว่าเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเนี้ยมิถุนายนนะครับสมมุติเงินเขาคืนเข้ามาอยู่ประมาณอ่า
ครับผม
เก้าหมื่น ล้านแล้วกัน
ครับ
นะครับเขาก็จะทำ QT เนี่ยเขาบอก สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้าน
อืม
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านเนี่ยเขาก็จะไม่ทำการกลับเข้าไปซื้อกลับเข้าไป reinvest
ครับ
แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยอีกสักประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็จะถูกกลับเข้าไป reinvest แค่นี้เนี่ยสภาพคล่องในระบบก็ลดลงไป สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านตามแผนที่วางไว้แล้วนะครับผม
ครับผม ก็ถ้ามาดูในในรอบนี้นะครับก็เพดานก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านนะครับถ้าเราใช้ตัวเลขนี้เนี่ยต่อเดือนเนี่ยคูณระยะเวลาหนึ่งปีเข้าไปนะครับก็คือสิบสองเดือนเนี่ยตัวเลขของปีหนึ่งที่วงเงินจะถูกออกจากระบบจากการทำ QT เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สี่ trillion นะครับซึ่งค่อนข้างสูงคำถามที่สำคัญว่า
อืม
หนึ่งจุดหนึ่งสี่ trillion เนี่ย มันเพียงพอไหมที่จะปล่อยให้หมดอายุโดยที่ไม่ต้องขาย
อ่านะครับซึ่งไอ้ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เนี้ยมันก็จะคิดเส้นเป็นสักประมาณ
สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ balance sheet
อ่า ของ balance sheet ในตอนนี้ก็ถือว่า สัดส่วนก็เทียบกับรอบที่แล้วก็ใกล้เคียงกันแหละ
ใกล้เคียงกันอาจจะอ่อนกว่านิดนึง
อ่า
ด้วยด้วยความที่ว่ารอบนี้นี่วงเงินค่อนข้างสูงในตอนนี้เฟด balance sheet ในตอนนี้นี่อยู่ที่ประมาณประมาณ แปดจุดแปด trillion ถ้าเทียบกับในช่วงการทำครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สี่จุดสี่ trillion งั้นฐานต่างกันนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์ที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะ
อืม
ลดน้อยลงไปหน่อยถ้าเทียบกับคราวที่แล้วนะครับ
ใช่ครับอย่าง QT ในรอบนี้เราบอกว่าสามเดือนแรกเนี่ยเดือนหนึ่ง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านนะครับ QT รอบปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาเริ่มที่เดือนละหมื่นล้านก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปจนไปอยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่ง ห้าหมื่น ล้าน
อืม
นะครับรอบนี้เนี่ยเริ่ม สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไต่ระดับก็ไม่ได้ไต่หรอกก็คือ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สามเดือนนะครับเดือนที่สี่ปุ๊บแคปอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน
ครับ
นะครับผมก็ในเชิงปริมาณในเชิงตัวเลขเยอะกว่าแต่ในสัดส่วนต่อ balance sheet ก็เบากว่าเล็กน้อย
น้อย ครับผม
นะครับผมทีนี้เราไปเช็คกันนะครับดูว่าเอ๊ะไอการที่จะไถ่ถอน หนึ่งจุดหนึ่ง trillion ที่ว่าเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง
ครับ
ล้านล้านเนี่ย
ครับ
เลขมันจะเป็นยังไง
ครับก็เราหยิบตารางนี้มาให้ดูนะครับตารางนี้ก็คือตารางของตัว Fed Balance Sheet นะครับซึ่งมันจำแนกตามวันหมดอายุนะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราแยกประเภทนะครับตัว
ครับ
ยู เอส Treasury เนี่ย ในในช่วงของที่จะหมดอายุภายในหนึ่งปีนี้เนี่ยมีมูลค่ารวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านนะครับก็
อ่า
หนึ่งจุดหนึ่งแปด trillion นะครับ
ครับเลขใกล้เคียงกัน
ถ้าเทียบกับตัวของ เก้าหมื่นห้าพัน คูณ สิบสอง ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าการ ทำ QT ในรอบนี้เนี่ยไม่ได้ทำที่ตัวของ ตัว Treasury อย่างเดียว
พันธบัตรอย่างเดียวอืม
นะครับก็ยังมีอีกตัวหนึ่งคือตัวของ Mortgage Back นะครับซึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งตัว Mortgage Back เนี่ยตัวนี้เฟดทำในรอบนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าพัน ครับก็คือถ้าเกิด ในวงเงินเต็มที่ maximum cap เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ หกหมื่น เนี่ยจะทำผ่านพันธบัตร
ครับ
สามหมื่นห้าพัน ทำผ่าน mortgage back นะครับ
ครับ
ดังนั้นจากตารางเนี้ยเนี่ย นะครับเขาไม่ต้องขายพันธบัตรออกมานะครับก็คือว่าครบกำหนดไถ่ถอนในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ reinvest ตาม commitment ที่เขากำหนด
อืม
ก็คือ maximum ที่ หกหมื่น ล้านต่อเดือน
ครับ
นะครับส่วนที่เหลือเกิน หกหมื่น ล้านก็ไป reinvest นะครับแต่ในฝั่งที่เป็น เอ็ม บี เอส หรือ Mortgage Backed Security เนี่ยถ้าดูในหนึ่งปีข้างหน้ามันไม่มีครบกำหนดไถ่ถอนนะครับ
ครับ
อันนี้มันเป็นไปตามธรรมชาติของตราสารนะครับ
อืม ครับ
อย่างพวกที่เป็นพันธบัตรเนี่ยมันเป็นพวกที่ทางคลังออก
ครับ
เนาะทางคลังเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายหมุนเวียนนั่นแหละ
อืม
นะครับเดี๋ยวเขาก็มีค่าใช้จ่ายจ่ายเงินเดือนค่าราชการเอ่ยนะครับหรือว่าเดี๋ยวมีบางช่วงรับภาษีเข้ามา นะครับเงินทุนน่ะเขาจะค่อนข้างหมุนเวียน มันก็จะมีตราสารหลาย ๆ อายุ
อืม
หลักเดือนบ้างหลักปีบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย maturity ต่ำกว่า หนึ่ง ปีก็มีเกินกว่า หนึ่ง ปีก็มี
ครับ
แต่ถ้าเป็น mortgage back ลองคิดดูนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ มันมักจะเป็นสินทรัพย์ที่มันไม่หมุนเวียนอะ
ไกลๆหน่อยอายุไกลๆหน่อย
อ่า ลงทุนทีมันก็ลงยาวออกมาชุดหนึ่งว่าเออเป็นอสังหาริมทรัพย์นู้นนี้นั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างยาว เพราะฉะนั้น
ครับ
maturity สั้นอ่ะก็เลยมีน้อยหรือเรียกได้ว่า หนึ่ง ปีข้างหน้าเนี่ยไม่มีเลยนะครับดังนั้นถ้าจะทำ
ใช่ครับ
QT ใน MBS
ก็จะต้อง ขายมันออกมา
ก็จะต้องขายมันออกมานั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วข้อสรุปของมันคือในส่วนของ Treasury Bond ตัวนี้เนี่ยไม่ได้โดนขายนะครับคือมีเพียงพอที่จะ
ปล่อยหมดอายุไป
ทำ QT ปล่อยหมดอายุแต่ในตัวของ Mortgage Back เนี่ยตัวนี้อาจจะต้อง หยิบมาขายนะครับ สามหมื่นห้าพัน ล้าน
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวไส้ใน QT นะครับในครั้งนี้ที่เรา เอามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยเราได้เห็นมาแล้วนะครับว่า QT ในรอบนี้เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกับในช่วงครั้งที่แล้วนิดนึงนะครับตรงที่สภาพเศรษฐกิจนั้นอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
ใช่ เป็น inflation driven
อ่าครับผม
อ่า ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นเศรษฐกิจแข็งแรงเพียงพอแล้วแต่ครั้งนี้ร้อนแรงไปหน่อย
เศรษฐกิจ อ่า ครับ ร้อนแรงไปหน่อยจึงต้องใช้มาตรการที่ค่อนข้างจะเข้มกว่านิดหนึ่งนะครับ
ครับ ใช่ รวดเร็ว
ครับผม
นะครับ ปริมาณใหญ่ขึ้น
ครับ
นะครับ
ทีนี้ก็ได้รู้ที่มาที่ไปนะครับในส่วนของตัว QT และรวมไปถึงวิวัฒนาการก่อนจะมาเป็น QT หรือ QE เราก็ได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับในสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อกันนะครับในเรื่องของและผลกระทบหลักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับสินทรัพย์ ของทั่วโลกนะครับรวมถึงตลาดหุ้นไทยเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยบ้างสิ่งนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนหลายๆคนก็เฝ้าติดตามเหมือนกัน
เกิด ใช่ เกิดคำถามขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะจัดเตรียมมาให้ฝากติดตามกันด้วยนะครับในสัปดาห์หน้า
ครับ ครับผม
นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็รู้จัก QT กันแล้วนะครับ รู้จักวิธีการกระบวนการแล้วนะครับ ทางข้างหน้าจะเป็นยังไงพอเห็นภาพแล้วนะครับเดี๋ยวผลกระทบเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ ครับ
ก็ฝากติดตามเราสองคนได้ในรายการ Set Up ติวเข้มทุกเรื่องการลงทุนนะครับ ทุกวันเสาร์ สิบโมงเช้าทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของบริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ